สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 18 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผม หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับ ดอลลาร์ก็สิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม งวดวันที่ 16 เมษาที่ผ่านมานะครับ FC หลายท่านก็อาจจะโชคดีนะครับ หลายท่านอาจจะบ่ถืกเนาะพี่น้อง คันโชคดีก็แสดงความดีใจนำนะครับ คันผู้ใดบ่ถืกก็งวดวันที่ 2 พฤษภาคม มาลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้องนะครับผม แนวทางที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปก็หลายสำนัก ก็มีเข้าแน่หลุดนำนะครับผม นักได้หลุดนะครับ เฮาก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าบางเทื่อก็มีเข้านำนะครับผม สำนักใดที่เข้า เฮาก็ตามกันต่อ จับตามองกันให้ดีๆเด้อพี่น้องนะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายสำนักที่เข้านะครับ คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ เป็นอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจนะครับผม เป็นเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดอลลาร์สิให้เบิ่งสถิติที่ผ่านมาก่อนก็แล้วกันนะครับ จากสองงวดเนาะพี่น้อง FC บางท่านอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็เลยเอาสถิติมาให้เบิ่งกันจักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับผม พี่สาวฝั่งโขงเพิ่นให้มาวิ่งบนล่างนะครับ 1 แล้วก็จับคู่ให้ประมาณนี้ส่ำนี้พี่น้องนะครับ สามคู่สี่คู่เท่านั้นที่พี่สาวฝั่งโขงจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เลขที่ออกนะครับ 481 กับ 90 ล่างนะครับ เลขตัวจับคู่ของเพิ่นก็หลุดไปนะครับผม แต่เลขวิ่งของเพิ่นยังเข้าคือเก่าพี่น้อง น่าสนใจน่าติดตาม สายวิ่งสายรูดนะครับ อันนี้คืองวดวันที่ 1 เมษายนนะครับผม งวดล่าสุดนะครับ 16 เมษาที่ผ่านมานะครับพี่น้องนะครับ ของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ เพิ่นให้มาวิ่งบนล่าง 7 นะครับ FC หลายท่านอาจจะได้ติดตามรับชมนะครับผม เพิ่นจับคู่ให้นะครับ สามคู่สามชุดนะครับ 37 57 67 นะครับพี่น้อง แล้วก็ชุดสามตัว 367 นะครับผม คันเพิ่นจับให้ 97 นี่ คือจังที่เข้าเต็มๆนะครับผม เป็นที่น่าเสียดายนะครับ คุณพี่เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะครับ แต่เลขวิ่งก็ยังเดินดี เดินดีมาตลอดพี่น้อง หลายงวดแล้วนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้เฮามาเบิ่งกันนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ สิให้มาเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ตัวเลขแนวทางนี้นะครับ ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ได้นำส่งมาให้นะครับผม ขอบคุณทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับ มาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC ทางช่องนะครับ ขอบพระคุณพี่สาวฝั่งโขงนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องนะครับ เอาขึ้นหน้าจอมาเลยก็แล้วกันนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดน อันนี้เป็นลายมือของแม่เกดนะครับ ขึ้นหน้าจอมาแล้วนะครับผม พี่สาวฝั่งโขงงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ งวดนี้ออก 2 พฤษภาพี่น้องครับ วันที่ 1 ตรงกับวันแรงงานครับ เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับ 2 พ.ค. ครับ 2567 นะครับผม พี่สาวฝั่งโขง บางเทื่อก็เข้า บางเทื่อก็หลุดพี่น้องนะครับ ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดนะครับ บ่มีสำนักใดแม่นไปตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เฮามักชอบสำนักใด เฮาก็เลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักนะครับ ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันนะครับผม ตัวเลขทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม คันมักคันชอบก็จั่งเอาไปพิจารณาเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาวิ่งบนล่างนะครับ เป็นวิ่งบนล่างเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวเดียว 6 งวดที่ผ่านมาให้ 7 งวดก่อนนี่ให้ 1 นะครับผม คันมีตัวใดของเฮาดีๆ เด็ดๆ นะครับ จับคู่ใส่เลยพี่น้อง น่าสนใจน่าติดตามคือกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขง เลขวิ่ง เพราะว่าเพิ่นเน้นกันแต่เลขวิ่งนะครับ ตัวเลขจับคู่เพิ่นว่ามันมีโอกาสเข้ายากนะครับ แต่คันจะรูดเลยนะครับ มันก็จะลงทุนหลายนะครับ จับคู่ให้สามคู่สามชุดนะครับ บางเทื่อนะครับ จับคู่ก็เข้าเต็มๆ เด้อพี่น้องนะครับผม 36 แล้วก็ 76 แล้วก็ชุดสามตัว 906 ครับ แปลว่าเพิ่นเด่นที่ 06 พี่น้อง 06 36 76 906 นะครับผม บางเทื่อก็มาบน บางเทื่อก็มาล่างนะครับ แต่ว่าหลุดนี่หลุดยากครับ แต่ก็มีหลุดคือกันเด้อพี่น้องนะครับผม คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ เพิ่นจะมีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งหลายงวดพี่น้องนะครับ อันนี้ดอลลาร์ก็ตามพี่สาวฝั่งโขงมา งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เท่านั้นนะครับผม ตามเพิ่นงวดแรกนะครับกับ 481 นะครับผม งวดที่ 2 กับ 16 เมษาที่ผ่านมานะครับ ก็ 79 แล้วก็ 589 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอาแคปหน้าจอเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของพี่สาวฝั่งโขงนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง 6 นะครับผม แล้วก็จับคู่ให้ 06 36 76 ชุด 3 ตัว 906 นะครับ พิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มักชอบจังใดก็จั่งค่อยเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม ขอบพระคุณทางช่องแม่เกดพาโชค ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลนะครับผม ขอบพระคุณทางพี่สาวฝั่งโขงที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ทางช่อง แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม รอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางของสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ